สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้าช่วงนี้แม่จะไม่ค่อยได้ลงคลิปอะไรเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าแม่ไม่ค่อยสบาย คลิปที่ลงที่ส่งส่งไปคือคลิปที่แม่อัดเอาไว้นะคะเพื่อนๆตอนนี้แม่ไม่สบายไม่สบายตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าอ่าคุณพ่อเป็นไข้หวัดนะคะ ลูกแล้วลูกติดพ่อเป็นไข้หวัดแล้วตัวแม่เป็นคนสุดท้ายเลยในบ้านนะคะเพื่อนๆจ๋า ทุกคนไปหาหมอหมดแล้วแล้วก็ตรวจหาไข้หวัดใหญ่แล้วไม่มีค่ะเพื่อนๆจ๋าเป็นไข้หวัดปกติธรรมดาแต่แม่จะเป็นหนักหน่อยเพราะว่าแม่มี การปวดหัวเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็มีเสียงหวัดคล้ายๆลงคอแล้วแม่ก็มีไข้ คุณพ่อไม่มีไข้ลูกไม่มีไข้แต่แม่มีนะคะ แล้วก็ มีอาการเพื่อนๆเวียนหัว ตั้งแต่วันที่หนึ่งวันพุธอะค่ะตอนแรกแม่ปวด วันที่หนึ่งวันพุธแม่พาลูกไปโรงพยาบาลก่อนไปนั่งรอคุณหมอตรวจว่าลูกแม่เป็นไข้หวัดใหญ่หรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าแต่เขาฉีดวัคซีนไข้หวัดทุกปีนะคะ แล้วทีนี้คุณหมอบอกไม่ได้เป็นไม่มีไข้แล้วก็สวอปจมูกไม่ไม่มีไข้หวัดใหญ่แล้วไข้ก็ไม่มีคุณหมอก็จัดยาให้มากินนะคะแต่ไปรอคุณหมอไปโรงพยาบาลคนเยอะค่ะไปประมาณสี่ชั่วโมงแม่ก็มีอาการปวดหัวแม่ก็ไม่ได้เอายาติดตัวไปอะค่ะ ก็ใช้ทนเอาคิดว่าเออเดี๋ยวก็คงหายเดี๋ยวก็คงหาย พอถึงเวลากลับบ้านปวดตรงเนี้ยตรงโหนกหัวข้างขวาเพื่อนๆจ๋า ปวดมากปวดแบบเหมือนไฟช็อตเหมือนปวดอย่างเงี้ยเพื่อนๆตุบตุบเหมือนยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนออย่างเงี้ยเพื่อนๆกระตุกกระตุกกระตุกทีๆอย่างเงี้ย มันก็จะเปิดปวดขึ้นมาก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 ขึ้นเพื่อนๆแม่ก็กินยาพาราไปก็ดีขึ้น นะคะแต่พอหมดฤทธิ์ยาก็ปวดเหมือนเดิมแล้วก็จะปวดมากกว่าเดิมอันนี้ในกรณีข้างขวานะคะ พอประมาณทุ่มหนึ่งของวันพุธก็เริ่มมีการปวดข้างซ้าย ปวดตรงโหนกหัวนะคะโหนกโหนกหัวตรงนี้ค่ะ ก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะ ทีนี้แม่ก็กินยาอีกทุกหกชั่วโมงวันนั้นนะกินยาพาราไปสามเม็ดทั้งวันทุกหกชั่วโมงกินทีทุกหกชั่วโมงกินทีพอได้ยาก็ดีขึ้นพอหมดฤทธิ์ยาก็หายไป นะคะแม่ไม่รู้ว่าแม่เป็นอะไรเพื่อนๆ ทีนี้ก็เลยลองหาข้อมูลดูนะคะ เขาบอกว่าอาจจะเป็นไมเกรนแต่อาการไมเกรนอะ ที่แม่เคยเป็นนะคะพอทานยาไปเม็ดเดียวแค่พาราแล้วมันหายเลยแต่รอบนี้ไม่หาย กินยาไปทั้งหมด สองสาม วันติดมันก็พอหมดฤทธิ์ยามันก็ยังปวดต่อ จนแม่แบบว่าเอ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์แม่ไปหาหมอแล้วคงไม่ไหวกลัวถ้าเรามาคิดเองว่าเราเป็นไมเกรนเกิดมันไม่ใช่เพราะว่ามันปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยความรู้สึกแม่ในสมองอะตรงเนี้ยเพื่อนๆมันปวดตั้งแต่โหนกหัวแล้วก็ไล่ไล่ไล่ลงมาขึ้นๆแล้วก็ถึงหลังใบหูกกหูตรงเนี้ย แม่ก็พยายาม หาข้อมูลเอาถ้าเป็นไมเกรนมันก็จะมี กินยาพารารักษาได้แค่ยาพาราและทีนี้ไปหาข้อมูลให้เอาประคบเย็นนะคะ เจลเย็นมาแปะที่หน้าผากแปะที่ท้ายทอยหรือไม่ก็เอาน้ำแข็งหรือไม่ก็เอาน้ำเย็น โปะที่หน้าผากหรือไม่ก็ที่ท้ายทอยดูตามในอินเทอร์เน็ตเอาอะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ฟังไปดูหมอคุณหมออะไรสักคนหนึ่งที่เขาอธิบายหลายๆเรื่องเกี่ยวกับหมอกระดูกหมอประสาทตรงเนี้ย เกี่ยวกับสมองหมอสมองอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็เลยไปดูแต่ทีนี้เป็นมาวันพุธที่หนึ่งพฤหัสที่สองศุกร์ที่สามพรุ่งนี้วันเสาร์ที่สี่ต้องไปหาหมอแล้วเพื่อนๆเพราะว่ารู้สึกอาการไม่ได้ดีขึ้นทรงๆ แล้วก็ ก็ไม่ได้แย่แต่มันทำให้เรานอนไม่หลับ คือนอนพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วมันก็ยิ่งทรุดแล้วก็เป็นหนักเพราะว่าอาการปวดอะค่ะหลับ ต่อให้คุณหมอให้ยาแก้แพ้แม่มากินอะ อาการปวดมันทำให้เรารู้สึกตัวได้ตลอดอะเพื่อนๆจากที่เป็นที่โหนกหัวใช่ไหมคะ มันก็ไล่ลงมาเรื่อยๆที่จนถึงท้ายทอยตรงเนี้ย มันก็เจ็บแป๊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 บเหมือนกระตุกอะเพื่อนๆจ๋า แม่ก็เลยไม่มีแรงมีอาการอ่อนเพลียหลับหลับตื่นตื่นเพราะแม่ต้องถือเจลโปะหน้าผากโปะเอาไว้แล้วก็ขยับมาโปะตรงเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรตรงขมับ หน้าผากขมับแล้วก็ท้ายทอยแล้วก็โปะส่วนที่ปวดอ่ามันเย็นๆมันก็ช่วยให้ดีขึ้นนะคะแต่เวลาหมดความเย็นก็ปวดอีกเหมือนเดิมค่ะแต่ถ้าเป็นไมเกรนแม่ก็จะโล่งใจนะคะแล้วก็รักษาตามอาการหายาไมโครไมเกรนมากินปรึกษาคุณหมอนะคะแต่แม่กลัวเป็นอย่างอื่นไงแล้วก็คาดการได้หลายอย่างทางที่ดีพรุ่งนี้คือแม่ต้องไปหาหมออีกหนึ่งรอบเพราะว่าเมื่อวันพุธพาลูกไปหาหมอเกี่ยวกับไข้หวัด ของคุณลูกก็อีกหมออีกคนหนึ่งหมอเด็กส่วนแม่ก็หมอประกันสังคมแยกกันไปแต่คือแม่เป็นคนไปดูแลหมดคุณพ่อทำงานแต่คุณพ่อเขาไปหาหมอของเขาแล้วเขามีประกันสังคมที่อีกโรงพยาบาลหนึ่งของแม่กับลูกอยู่ที่เดียวกันก็พากันไปนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ คุณพ่อหยุดก็ให้คุณพ่อพาลูกไป หมอเด็กของลูกส่วนของแม่ก็ประกันสังคม นะคะอยากรู้ว่าเป็นอะไรพรุ่งนี้อาจจะคุณหมออาจจะไม่ได้ให้เข้าสแกนอ่ะ อาจจะแบบเอ็กซเรย์แต่ถ้าสแกนมันจะเห็นหมดเหมือนที่แม่เคยสแกนนิ้วอ่ะเข้าเครื่องสแกนอะไรสักอย่าง M อะไร M อะไรสักอย่างนะพูดพูดไม่ถูกมันก็จะเห็นหมดเพราะว่าเอ็กซเรย์บางทีมันไม่ชัดแต่ถ้าเข้าเครื่องสแกนมันเห็นหมดเลยอย่างที่แม่เป็นนิ่วอ่ะเคยเอ็กซเรย์อุลตราซาวด์ก็ไม่เจอ พอเข้าเครื่องสแกนที่มันเป็นคล้ายๆอุโมงค์อ่ะเลื่อนอย่างเงี้ยเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะเห็นหมดแต่มันก็อยู่ที่ดินดุลพินิจของคุณหมอเครื่องพวกนี้เราจะไปบอกฉันต้องเข้าไม่ได้อยู่ที่กระบวนการรักษาของคุณหมอว่า มันขั้นตอนอะไรจะเป็นยังไงเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าแม่กินยาพารามา วันพุธสามเม็ดวันพฤหัสสามเม็ดวันศุกร์สามเม็ดแล้วนะทั้งหมดเก้าเม็ดแล้วแต่ใน หนึ่งวันห้ามกินเกินห้าเม็ด วันหนึ่งแม่กินสามเม็ด แล้วมีอาการอ่อนเพลียแล้วเพราะว่ากลางคืนไม่ได้นอนเลยเพราะปวดหัวอาการปวดมันทรมานนะเพื่อนๆปวดแป๊บๆปวดแป๊บๆปวดแป๊บๆทำให้ร่างกายเราไม่ได้พักเลยอะ อย่างที่แม่บอกกลัวที่สุดคืออาการปวดมันทรมานมาก ตอนนี้พอหมดฤทธิ์ยาแล้วก็กลับมาปวดอีกแล้วเพื่อนๆเนี่ย มันอย่างเงี้ยแม่กลัวผุบผุบผุบอยู่เงี้ยความรู้สึกนะกระตุกผุบผุบผุบอย่างเงี้ย เหมือนเราเป่าลูกโป่งแล้วเอาลมออกอ่ะแม่ก็เลยกลัว ไม่รู้ว่าเป็นไมเกรนหรือเปล่าแต่ใจอะนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าเป็นไมเกรนแต่อีกใจหนึ่งก็ยังกล้าๆกลัวๆเพื่อนๆ เพราะว่ามันปวดอ่ะ เกี่ยวกับสมองนี่เราเอาแน่เอานอนไม่ได้เนาะ แล้วความดันแม่ก็ขึ้นด้วย แล้วแม่ก็เป็นคนเครียดด้วย เครียดคิดมาก คิดวนไปวนมาอย่างเงี้ยเพื่อนๆจ๋า เนี่ย เนี่ย ตอนนี้ปวดอยู่ตรงเนี้ย อันนี้ปวดตรงเนี้ย ไม่มีใครเข้าใจเราหรอกค่ะว่าเราไม่สบายว่าเราป่วย นะคะ คนรอบข้าง คนนั้นคนนี้ เวลาตัวเราป่วย เวลาลูกเราป่วย เวลาคนในครอบครัวเราป่วย พอถึงวันสำคัญของเขาอ่ะ เขาก็จะให้เราไปหานู่นนี่นั่น แต่บางทีเราไม่สบายอยู่ ถามคำว่าห่วงใยมีให้กันไหม ไม่เคยมีค่ะ คำว่ามาเยี่ยมเคยมีให้กันไหม ก็ไม่เคยมาค่ะเพื่อนๆ กลุ้มใจแล้วก็เบื่อปัญหานี้มากๆเลยอ่ะ เบื่ออยากให้มันจบๆไปไวๆให้มันแบบโอ้ย เวลาเราป่วยเราไม่มีแรงเราเครียดนี่มันทำให้เราคิดหลายเรื่องนะเพื่อนๆ ทุกคนก็อยากจะมีความสุขของตัวเองแต่ไม่ดูความทุกข์ของคนอื่นที่เขากำลังป่วยอยู่ แต่ถ้าแม่พูดอะไรตรงๆไปเกี่ยวก็รับกันไม่ได้เพราะแม่เป็นคนพูดตรงมาก เนี่ยตอนนี้ก็ยังปวดๆอยู่เนี่ย ปวดมากเวียนหัว คนไม่เป็นไม่รู้หรอกค่ะ ทำเป็นมาพูดว่าป่วยอีกแล้วเป็นอีกแล้ว ลองเป็นดูหนักๆแล้วจะรู้ค่ะ จะได้ไม่ต้องถามคนอื่นเขาว่าทำไมถึงเป็นบ่อย ในโลกนี้เพื่อนๆเกิดมามันไม่มีใครอยากป่วยหรืออยากเป็นอะไรหนักหรอกค่ะ ถ้ามันเป็นแล้วมันก็ต้องให้กำลังใจกันคนรอบข้างนะคะ ญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหาย ฟื้นฟูการรักษาไม่ใช่มานั่งพูดในทางที่มันไม่ดีค่ะ คนอื่นเขาก็ป่วยได้ เขาถามว่าทุกคนป่วยได้หมด ทุกคนก็ไม่มีใครอยากป่วยเพื่อนๆ ป่วยแล้วมันก็ต้องมีกำลังใจให้กัน บางทีแม่เบื่อปัญหานี้มากเลยนะ สิ่งแวดล้อมรอบตัวแม่บางทีทำให้แม่เครียดทำให้แม่ป่วยนะ บางทีแม่ก็อยากจะตัดตัดไปให้หมดบางทีเบื่อ ใช่ค่ะ คำพูดอะค่ะ มันย้อนแย้งทิ่มแทงหัวใจเรา ใช่ ในขณะถ้าแม่อยู่ตัวคนเดียวได้แม่ไปแล้วแม่ไม่อยู่หรอก แม่เบื่อปัญหา ทีนี้เรายังไม่มีบ้านไม่ได้มีทรัพย์สมบัติอะไร เราต้องเลี้ยงลูกต่อไปเรื่อยๆเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ก็ยังเจ็บคอไม่ค่อยได้นอน เพราะว่าเพลียสองวันเนี้ย นอนไม่หลับด้วยอาการป่วย แต่ก็ใช้เจลปกประคบเอา ใคร ใครเคยเป็นเหมือนแม่คอมเมนต์บอกแม่บ้างนะคะ เป็นเหมือนกันหรือเปล่า เป็นเพราะอะไรสาเหตุ อันนี้ได้ แม่ของเพื่อนลูกสาวซื้อมาฝาก เขาซื้อมาให้แม่ เอาตอนช่วงที่ลูกสาวแม่ไม่สบาย มันก็ใช้ประโยชน์ได้มาถึงแม่เลยเพื่อนๆจ๋านี่เป็นแบบนี้ แม่ก็มาโปะเมื่อคืนแม่ก็โปะอย่างเงี้ย นอนจับทั้งคืนเลยเพื่อนๆแม่จริงๆแล้วบอกปล่อยก็ได้นะคะแต่เราต้องเปลี่ยน กิริยาบถในการแปะแม่ก็มอนอย่างเงี้ยโปะไปอย่างเงี้ย เขาบอกให้โปะท้ายทอยดู ดูคุณหมอนะคะอ่าอันเนี้ย อะไรที่เราหาในบ้านได้บรรเทาอาการปวดเราทำไปก่อนเลยถ้าทำแล้วไม่หายค่อยไปหาหมอที่โรงพยาบาลค่ะอันนี้คือช่วยบรรเทานะคะไม่ได้แบบโปะแล้วหายโดยที่ไม่กินยาไม่ใช่นะคะไม่มีอะไรอัจฉริยะ แม่ก็โปะไปอย่างเงี้ยเพื่อนๆ สิบถึงสิบห้านาทีอย่างที่เขาบอก เนี่ยค่ะแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เราก็ทำไป อ๋อทำอย่างนี้เพื่อนๆ แล้วแม่ก็ทำอย่างนี้ทั้งคืนเลยค่ะ มันก็ดีขึ้นจริงๆนะคะ แต่ถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่ค่ะบรรเทา แต่เวลาความเย็นหรืออะไรหมดก็กลับมาปวดต่อเพื่อนๆ มันก็ดีขึ้น ตอนนี้แม่ป่วยค่ะเพิ่งจะหายจากเป็นนิ่วก็มาติดไข้หวัดจากคุณพ่อจากลูกพ่อเป็นก่อนรองมาลูกแล้วแม่เป็นคนสุดท้ายตอนแรกลูกเป็นก่อนลูกเขาเป็นช่วงสอบแต่เขาเริ่มหายแล้ว เริ่มหายแล้ววันศุกร์แต่พ่อมาเป็นวันเสาร์มาติดซ้ำอีกลูกก็กลับไปเป็นใหม่ แล้วก็แม่ เนี่ยค่ะ โปะเอา แม่ไว้ช่องฟิตเลย แล้วแม่ก็มีอาการหนาวด้วยเพื่อนๆจ๋าหนาวหนูปากแม่ซีดไปหมดเลยแล้วก็มีอาการหนาวสั่นอะ ตอนแรกแม่กลัวจะเป็นไข้หลบในจะตายแม่กลัวกลัวไอ้กลัวไม่ได้กลัวอะไรนะคะกลัวไม่มีใครดูแลลูกเพื่อนๆชีวิตมันยังต้องเดินต่อไง ใครเป็นเหมือนแม่นะคะเพื่อนๆจ๋าปวดตรงเนี้ยโหนกหัว คอท้ายทอยอ่ะคอมเมนต์บอกแม่บ้างนะคะปวดแบบตุบๆตุบๆตุบๆอ่ะอันตรายไหม เพราะพรุ่งนี้แม่ไปหาหมอแล้วว่าหมอก็ยังคงไม่ได้พบหมอสมองหรอกอาจจะพบหมอทั่วไปก่อนอ่ะเพราะพบหมอสมองอ่ะคงไม่ได้พบเลยหรอกเพื่อนๆอาจจะต้องนัด ต้องนัดอันนี้คือหมอทั่วไปอาจจะตรวจวินิจฉัยเบื้องต้น แล้วหมอสมองเนี่ยอาจจะต้องนัดแล้วมาอีกรอบหนึ่งแม่เดานะเพราะว่าที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้ตลอด เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆแม่ก็โปะไปช่วยบรรเทาได้ค่ะแต่ไม่ได้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อย่างเมื่อเช้านี้แม่ก็กินพาราไปแล้วหนึ่งเม็ด เนี่ยเพื่อนๆจ๋าตอนนี้แม่แหม่มป่วยอยู่นะคะที่แม่ลงคลิปไปก็คือคลิปที่แม่อัดเอาไว้นะเพื่อนๆช่วงนี้แม่ยังไม่ได้อัดคลิปอะไรมากมายเลยนะคะอันนี้มาบอกกล่าวเพื่อนๆว่าแม่แหม่มป่วยอยู่นะคะตอนนี้เป็น ไข้หวัดนะคะเป็นไข้หวัดแล้วก็มีไข้ แล้วก็ปวดหัวยังหาสาเหตุไม่ได้ว่าเป็นไมเกรนหรืออะไร แต่พรุ่งนี้วันเสาร์ที่สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม่จะไปหาหมอตอนเช้าเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าอาการมีอะไรไงแม่จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจกดติดตามให้แม่แหม่มให้แม่แหม่มมีโอกาสได้เปิดสร้างรายได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ แม่จะได้อยู่กับลูกใช้ชีวิตอยู่กับลูกได้ไปนานๆ เพื่อนๆจ๋า โดยที่เราไม่ต้องพึ่งใครพึ่งคนรอบข้าง นะคะ ความเครียดแม่มีแบบล้นเลยเพื่อนๆ ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลยความเครียด แต่เป็นความที่เครียดที่มันแก้ไขค่อนค่อนข้างยากและลำบากมากในโลกใบนี้ เป็นปัญหาครอบครัวเพื่อนๆ ความที่เราจนน่ะ คนในครอบครัวเราอ่ะ ญาติข้างสามีเราอ่ะ เขาจะเกลียดเราเพื่อนๆ อันนี้แม่พูดให้ฟังคร่าวๆนะ แต่มันคือเรื่องจริง ต้องไปดูคลิปพี่ส้มอะค่ะ พี่ส้มที่อยู่ต่างประเทศอะค่ะ ใน ติ๊กต็อก เพื่อนๆ อันนี้คือเรื่องจริงเลยสิ่งที่เขาพูดที่ประสบพบเจอมา เพื่อนๆลองไปดูคลิปน้องส้มนะคะ ที่เขาขายอะไรสักอย่าง เนี่ยจากเพื่อนๆ ใครเป็นเหมือนแม่คอมเมนต์บอกแม่ได้นะ แนะนำแม่ได้นะ ผิดหรือถูกวิธีบอกแม่ได้นะ แม่แหม่มลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่ไม่ค่อยสบายอยู่นะ